สบายดีพี่น้องสบายดีกับเมาสร้างพี่น้อง สร้างจะคือโค้งให้พี่น้องเลย ก็เป็นแบบ อ้ายหรือว่าพี่น้องกับหมู่กับแม่นพี่น้องเลย ก็มีเครื่องเพิ่นแล้วก็สิขี่รถจักรให้อ้นน้อยเพิ่นออกเมื่อก่อนพี่น้องเลยเพิ่นขี่รถโดยสารเมื่อทางนี่สิขี่รถจักรเมื่อพี่น้องเลย มาเอาเครื่องมือก่อนพี่น้องเป็นหมอจอด ใส่รถจักรเมื่อพี่น้องเลย ต้องมีหมอจอดคันซื้อเอาก็บ่มีอัน เฮาซื้อเอาก็บ่ปานใดพี่น้องเพราะว่าเฮาก็บ่ใช้สมมุติว่าเฮาแล้วเวียกแล้วงานก็ ไปวันนี้เดินทางพี่น้องสบายดีพี่น้องสบายดีมื้อนี้ก็ อาหารเฮาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ มีโขกบง แล้วก็มี ผัดหอยพี่น้องเอ้ย ผัดหอยกับกี้แล้วก็ ทอดปลาทูพี่น้องเอ้ยแล้วก็ของของกินเก่าออมพี่น้องเอ้ยนี่แหละ สี่เมนูมื้อนี้พี่น้องเอ้ยมาพี่น้องมากินนำกันบัดนี้
สบายดีพี่น้อง
ดีสบายดีพี่น้องสบายดี
ไปเลยพี่น้อง
กินข้าวกินข้าว
มามากินข้าวมา
โดย
มา
มาครับต้อนรับสร้างพี่น้องมีหอยมี
เออ
มีหอยอีก
หอย
สั่งคืออย่างอายๆเนาะเต้
คือข่อยทำอิฐอะไร
เอาตูดไปตูดไปให้ตูดไปเราบ่ถึงอ่ะ
เออ คือข่อยคือข่อยทำอิฐอะไร
จำแบบนี้แหละผมเห็น
ได้เปิดขึ้นพี่น้องเลยขึ้นแล้ว เอาละปลาทู
ผัดผักบุ้งทอด
ลูกเขา คนจ้างเลยเว้ย คนจ้างเลย
มาไปก่อน กินข้าวนะไปก่อน
เออจะมาวะ เอา
แล้วนะกุ้งเด้ บ่สบาย
บาย เรื่องคนท้อง
อากาศมันร้อนหนาวหนาวอยู่รู้สึกงอนแอดเลย
อยู่สวรรค์มีแต่เขาว่าเรื่องโควิด อ๋อ มาดู บ่อ้ายกับเมื่อพี่น้องเพิ่นมาเว้นมาแต่บ้าน ทีมงานพี่น้อง ขาดแล้วเนาะเขาก็ยากเนาะ ผมก็
อืม มาเด้อพี่น้องเด้อ ยังมากระสิ้นแล้วสั่งแล้ว
คือขอทำบิดแล้ว
เริ่มบอก
ไอ้กล้องทำพิกับไอ้กล้องไว้เต้ ปบใจปบหัวยังกล้องไปใส่กันปบ
เพื่อจะสิ้นพี่น้องเลยขอบใจอยู่ช่วงนั้น เราจะสิ้น ครับ
จ้าต้องฝากของเอา นั่งนั่ง
มันได้แล้วมันได้
ได้เลยนะ
บอก
วันนี้เราจะเอามาให้เต้
นะ
เออ
แล้วปรึกษากับพวกลุงนะ
ระวังนะ
เราเป็นมัดจุดโค้งแล้วก็ที่ เราจะเบิ่งซอยนะแล้วก็และ มันมันใจนะ แล้วก็ เออมันใจ
มึงบอกเราว่าเบิ่งน้ำ
มือบอกมาแล้ว
เราจะไปคั่วซอยให้ให้นาซาแป้งนะ
ก็ก่อน
เออไปก่อนแต่เฮาไปเทศก่อนนะไปก่อนนะครับ บอกว่าโค้งมันก็งาน บนง่ายๆพี่น้อง ใช้เวลา
บ่เต้ว่าจะว่าสี่หามือบ่อันตัว
กลัวจะกลัว
ตึงโค้งนะ
กลัว
โอ้เป็นว่าได้
มันบอกคือซิก นี่คือบะ
ยากได้
เชื่อมได้มันไม้นะไม้เอาไว้อยู่
ช้าคือกันไม้กับช้าคือกันเล็กง่ายกว่า
ออกมาเข้าไป
ไม่ทราบเลยไม้คด
ปรึกษาผู้ที่ เคยประสบการณ์เนาะ
ไม่สำคัญกดแล้วเบ็ดเนื้อกับบ่ได้
นี่กระซ้ำกันกันเวลาจอดติดแล้วก็จิ๋วจูดออกกับ
บ่ได้แล้วจอดแล้วเนาะ
แล้วหลังคาโค้งมันมันได้ฝากได้เอาขึ้นได้โค้งเล็กง่ายกว่าไวกว่าได้
เด็กมันมีวิธีกันมันอาจจะมันทีล่าแบบนี้มันเป็นแบบกระดุกกระดิกนะ
ไม่ใช่เขาบ่เห็นดอกเขาใส่กันนั่น
เออแต่
มากินข้าว มาหลักกินข้าวมั้ง
มานั่งน้อย เอารถไป
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ประตู กินรถมันยังกินกัน
เป็นกันเองไม่ต้องเกรงใจหรอก
เลิกงานเกลือเลยฮะเอาแต่อยากเฮ็ด ตื่นมากันเก้าโมงสิบโมงลงไปสองสามบาทขึ้นมาเบ็ดจบโมงกินข้าว ตอนแรกก็สามสี่โมงเฮ็ด
ช่วงช่วงเวียกมันมันมี
เราอยากไปเล่น
ช่วงเวียก
ลงเรื่องมันมือลงเรื่องนี่
ป้า
ช่วงเวียกนี่ก็โย
มันมือเว้นพี่น้อง
แอลแล้ว
แตก
แดดก็เป็นต้องอยู่อ่ะ
เออ
ช่วงช่วงพักกอพาซาวตะบิดแห้งพัก ลมผมมีเลย
ช่วงตะทำจะเป็นใครอ่ะป้อนะท
เล่นยังมือขึ้นมาเนาะตอนนั้นเนาะ
อะไรจะขึ้นเนาะ
เดี๋ยวเที่ยงกันลุยแล้วพักกันลุยมัน อยากได้
มัดเล็กด้วยเหรอ
ขึ้นมาเถอะแล้วดูจำประทับผม
ว้าว
ำนั่นแหละขึ้น
ต้องเอาขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว
เออ
ช่วงนี้ขอพาซาวแล้วก็คนดิ้นหน่อย ตามขั้นตอนช่วงนักก็นักช่วงเบาก็เบา
มันก็ว่าพาไปนั่งหลินเอาหน้าแน่
ไม่ได้นะ
อืม
ลมเลยหน้า
จากันเหรอ เขาแรกก็ไปดิ
ง่ายนะหูจักเดียวแล้วค่ะมันลึงเคยแล้วค่ะ
อืมง่าย
มันกระเด้ง
กับพี่แต่อยากแบบอายๆแน่ยังเก่งๆอยู่
เอามาผู้เดียวเนาะหูไผ่คือเดียวแล้วไผ่กันเนาะ
นะ กับเต้เต้นะ
มึงจับมึงจับคนเดียวเนาะ
เออหูจักเออ
เองกันเองมันนะ
ผมกินกันเองรถเฮา
เต้จังว่ามือ
สบายสบาย
ก็บ้านเก่า
เขากำได้เลย
คนเขากัน
เออคักเลย
ไม่ปนแล้วเข้ากำนะคำสีมันก็แบบนั้น
บอก
เขากำ
กำมะหลีมันสิไปมีสีป่นขาว
อืม
มันก็ดำนะทำ
คนกัน
ดำอึ้งเลยล่ะ
เขากำปน
มันปนเขากำปน
มันป่น
หักหักมันบอลเนาะมันบอลนะ
แล้วเขาจะให้ป่นเดียวแล้วมันมาสี่ห้าถ้วยแล้วมันก็ผสม
ได้ยินอยู่เนาะ ไม่ค่อยห้องโก้ๆหลังเขาก็ได้ยินป่ะ
ว่าอะไรจะหัวเหมือนนะเป็นสีเขาเขาว่าใกล้เด้อสุดท้ายไปฮอดบ้านแต่นะผู้อะไรยังนาควายผู้
เขาก็เว้าบอก
ไปเลยวะเอ้าวะ
เพราะว่าทุกคนนอนจนตื่นมาออกมา ลุงไปใส่กุ้งวะไปสีข่าววะ ว้าไปแต่แต่
พอจะเช่า
เอ้าถามแต่บ้านนี้
ถามเฮาอ่ะฮู้เจ้าฮู้สีบ่เฮาว่าบ่ฮู้แล้วอ่ะ <laughs> แล้วบุญหนึ่งว่าก็เข้าไปเอาเสื้อเสื้อบ่ก็ขี่รถไปจะมาโดน
ขี่รถไปถามเขาเลยมาเลาะถามเลยกระเป๋า
บอกถามใกล้นี่เราว่าอยู่แจ้นี่
นอนจนตื่น
ไปถามเพื่อนนะอยู่แจ้นั้นแจ้นั้นแจ้นั้นไปเรื่อยจนฮอดตอนนี้แบบ
หนาวอยู่ในนี่หนาว
อืมข้างตลาดน่ะ
เอาละ ใครชิวเนาะของ
ตอนนั้นน่ะเจโน่ค่อยตอนนั้นแล้วทัวร์มาแล้วหูมาแล้ว
ตัวปัญหากินเนาะ
ก็กลายไปหาพวกสีสี่บอกคนอยู่ได้
บอทัวแบบฮันแบบแสบผู้สาวนะ <laughs> หูอยู่แบบนั้นเนาะต้องทีจะหยุดใจเลย
บอบอหากินพี่น้องบอแต่กับปลาซิว ตั้งครั้งนี่กะ อันนั้นเฮ็ด
อ๋อ
ตั้งนี่กะ
มันหากินเด้อ
เจ๊อุ่นเร็วนะ
เออมาหากินปลาซิว
เจ๊อุ่นเร็วนะ ขากปั๊มน้ำมันเองเนาะสี
กระป้อม พ่อกระป้อมพี่น้องเลย
คันสี่ไปข้างปั๊มน้ำมันแล้วอันตรายเลยเนี่ย
ใจดุวะ
ถูกแล้ว บอลหากินได้บอลพี่น้อง ไปทำมือเย็นเนาะอากาศ
มื่ออื่นจะพาสองไผ่นั่นหลอก
หาเฮ็ด
ย่างฮะเฮ็ดบดเฮ็ดบดออกคือเออ
ตอนเช้าๆลูกเช้าๆมันจะมาฮอดมันจะมาฮอด
ย่างไปหลุม ได้ก็ได้ได้ก็มาเดี๋ยวไปใครหรอก บางทีได้เฮ็ดมาแกงตอนเที่ยง
เอาตอนเช้าประมาณ เจ็ดโมง
เจ้าก็ลงติดข่าวเจ้าลงเรือคือของเอาไป
ไปลงก่อนลงมาหน้าก่อน
บางทีก็จะไปหาเลาะแหย่ไข่มดแดงเนาะหางมดแดงมันลงมาต่ำนะ
ทางจักรปันไข่ตื่นนะ
อืม มันยังทำน้ำแย่กับปลามันยัง
เนาะ
คลิปนี้ก็พี่น้อง
มันแย่ลิ้น ไข่มันคุกคุกลง
คลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง
ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตาม
เต้สวัสดี
ทีมงานพี่น้องสาวเซโนพี่น้องสบาย
อ่า
สบายดีพี่น้อง
ดี
สวัสดีเด้อพี่น้องสวัสดี
สบายดีเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง